อกสีอะไร ทายมารับไปเลยครับ นี่วันนี้มีน้องมาจาก มาหาพี่อีกแล้ว น้องชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อพีทครับ
นี่น้องพีคครับแหมเมื่อกี้ทักมาในไลฟ์พี่ก็นึกว่าล้อเล่นครับ มาครับกับรอกตัวนี้สีอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้บอกเกิดมาแล้วบอกไปดูคลิปมายังว่ารอกสีอะไรที่มันออกไปแล้วมาทายมาเลย อันนี้รอกสีอะไร
ผมว่าเป็นสีดำ
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
มันดำหมดอยู่แล้วเอาสีอะไรเอาใหม่เอาใหม่สีอะไร
อ๋อ สี
เอาชอบสีอะไรดีกว่าเอาสีนั่นแหละก็ชอบสีอะไรก็
อ่ะสีแดงครับ
สีแดงเหรอมั่นใจป่ะ
มั่นใจครับ
มั่นใจมาเปิดดูว่าสีอะไรอ่ะเปิด
ครับครับ
ดูว่าจะสีแดงเปล่า
โอ้โหย
สีอะไร
สีเขียว
นี่ครับไม่ยังไม่ได้ครับ สีเขียวครับดู แต่ลงทุนเดินมาไกลครับ นี่ โอเค ขอบคุณน้องพีชครับ เดี๋ยว ใครอยากเจอพี่อย่างนี้ได้ครับ ไปแล้วครับ